นิทานพื้นบ้านภาคเหนือเรื่องสองสัตว์ เป็นนิทานล้านนา มีเนื้อเรื่องที่เล่าสู่กันฟัง เพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีแง่คิดสอนใจที่ดี และสามารถเล่าเป็นนิทานก่อนนอนสำหรับคุณหนูๆได้เป็นอย่างดี ในกาลก่อนมีสัตว์สองตัวเป็นเพื่อนกัน เวลาไปหากินหรือไปในที่ใดๆ มักจะไปอยู่ด้วยกันเสมอ สัตว์คู่นี้ได้แก่บ้วนหรือนากกับกระต่าย มันหากินอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำปิงเป็นประจำ
เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย วันนี้เราไปหากินที่แม่น้ำปิงกันเถอะ
ได้สิ ได้สิ ไปเลย
อยู่มาวันหนึ่ง นากออกไปหากิน มองเห็นช่องว่าง คิดว่าเป็นทางน้ำจึงว่ายเข้าไป พอเข้าไปแล้วปรากฏว่าไปชนสายใยประตูกระตั้ม เครื่องดักจับปลาชนิดหนึ่งที่ทำไว้ตามข้างตลิ่ง หันหน้าล่องใต้ พอปลาตัวโตเข้าไปเมื่อชนสายใย สลักจะหยุด ประตูจะเลื่อนตกลงมาปิดไว้ทันที ทำให้ปลาออกไม่ได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
ขณะนั้นนายพรานผู้วางกระตั้มจึงเดินเข้าไปดู เขาเห็นนากติดอยู่ก็ดีใจ เขาจึงพูดออกไปว่า
เฮ้ วันนี้ข้าไม่อดแล้วว่ะ
และเขาได้เดินไปเปิดกระตั้มแล้วหยิบนากขึ้นมา นากเห็นอย่างนั้นเขาจึงคิดในใจว่า
เย่ ข้ารอดตายแล้ว
เมื่อเจ้ากระต่ายเห็นว่านายพรานจับเพื่อนของเขาไว้ เขาจึงคิดอยากจะช่วย เขาจึงคิดแผนที่อยู่ในใจว่า
ไม่ได้นะ ข้าต้องออกไปช่วยนากเพื่อนของข้า ข้าทำยังไงดีนะ อ๋อ ข้าคิดออกแล้ว ข้าต้องออกไปแกล้งตาย
ขณะหนึ่ง นายพรานมองเห็นกระต่ายนอนตายอยู่ริมตลิ่ง เขาจึงคิดในใจว่า
วันนี้ข้าคงโชคดีได้ทั้งนากทั้งกระต่าย
เขาจึงเผลอวางนากลงกับพื้น ทำให้นากวิ่งหนีเขาไป เขาจึงนึกในใจว่า
ไม่เป็นไรวะ ยังเหลือกระต่ายอีกหนึ่งตัว
หลังจากนั้นเมื่อเขามองมาที่ยังตลิ่ง เขาก็พบว่าเจ้ากระต่ายนั้นได้หนีเขาไปแล้ว
เฮ้ย เป็นเพราะข้าโลภมากแน่ๆ วันนี้ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มีสติปัญญาย่อมเอาตัวรอดได้เสมอ และอย่าโลภมากนะคะ เดี๋ยวลาภนั้นจะหาย